ร่างกฎหมายฉบับนี้เคยได้เสนอมาแล้วสองครั้งนะคะตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสิบสี่ นะคะแต่ว่าเนื่องจากมีประเด็นในเรื่องของความไม่เหมาะสมความไม่เป็นสากลนะคะแล้วก็เรื่องของพันธกรณีขององค์การที่เรามีกับองค์การการค้าโลกแล้วก็ในส่วนของเครื่องหมายการค้าระหว่างประเทศร่างกฎหมายนี้จึงได้ตกไปนะคะแต่ว่าในปีนี้นะคะทางคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้กลับ นำเสนอเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็เปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นระหว่างนะคะวันที่ สิบสอง มกราคม สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ทางช่องทางออนไลน์นะคะเรามองว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เป็นอาหารนะคะตาม Codex แล้วก็ตามพรบอาหาร สองห้าสองสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำกับดูแลอาหารจะต้องกำกับดูแลเสมือนกับอาหารนะคะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์อื่นที่ไม่ใช่อาหารใดๆนะคะประเทศที่มีการท่องเที่ยวนะคะในระดับพรีเมียมดึงนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงเข้ามาในประเทศไทยนะคะเพราะคงไม่มีใครอยากจะดื่มนะคะกินอาหารนะคะหรือเครื่องดื่มที่มีภาพที่ไม่พึงประสงค์ไม่ศิวิไลอยู่บนโต๊ะอาหารนะคะมันทำให้ภาพพจน์ของเรา ในในฐานะประเทศที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เอ่อเรียกว่าด้อยค่าไปเยอะเลยนะคะแต่เรามีความเชื่อมั่นค่ะว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินนโยบายนะคะที่มีความสมดุลนะคะระหว่างเป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจและก็เป้าหมายทางด้านของสังคมและสาธารณสุขเนี่ยจะไม่ให้ผ่านกฎหมายตัวนี้นะคะเรานะคะอยากให้นะคะท่านพิจารณาในส่วนของ การแก้ไขปัญหาการดื่มอย่างเป็นอันตรายอย่างยั่งยืนดื่มเป็นอันตรายก็คือดื่มแล้วขับนะคะดื่มก่อนวัยอันควร ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วก็ดื่มจนเมามายครองสติไม่อยู่จะต้องร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในการให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ว่าถ้าดื่มนะคะอย่างเป็นอันตรายจะเป็นยังไงมีผลอย่างไรกับท่านกับสังคมรอบข้างนะคะแล้วก็สร้างสรรค์วัฒนธรรมการดื่มอย่างรับผิดชอบร่วมกันคุณมิมี่ค่ะ
ค่ะ ก็ร่างกฎหมายอันนี้นะคะร่างร่างประกาศอันนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการเซ็นอนุมัติดังนั้นสิ่งที่เรากำลังผลักดันกันอยู่ก็คือเป็นการร้องเรียนหรือเรียกร้องให้ไม่มีการเซ็นอนุมัติอันนี้เพื่อให้ทั้งภาคประชาชนและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าใจถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เพราะเราก็เชื่อว่าถ้าหากสิ่งนี้เนี่ยกลายมาเป็นกฎหมายจริงๆแล้วผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทก็จะเจอปัญหานี้แล้วก็จะพบเจอว่าสินค้าของตัวเองหรือบริการของตัวเองเนี่ยมูลค่าถูกลดลงนะคะ ทางเราก็เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ด้วยอุตสาหกรรมต่างๆโดยที่อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสิ่งนั้น การที่ กฎหมายนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็จะลดมูลค่าของอุตสาหกรรมอันนี้ลงนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางภาครัฐและภาคประชาชนก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เกิดขึ้นได้ จุดยืนของพวกเราผู้ประกอบการแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยเรามองว่าการเตือนและการ อธิบายถึงพิษภัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์เนี่ยที่ดีที่สุดคือการผ่านการศึกษา นะคะทั้งการศึกษาระดับเยาวชนและให้กับผู้ใหญ่ด้วยโดยที่เป็นการศึกษาที่ให้ความรู้ที่อย่างสมเหตุสมผลที่มีที่มาจากทางด้านวิทยาศาสตร์แพทยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่ต้องทำให้มันมีความสร้างสรรค์เพื่อให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยยังอยู่ต่อไปกับพวกเราได้ขับเคลื่อนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปได้และลดพิษภัยของมันในสังคมด้วยในเวลาเดียวกันการศึกษาเท่านั้นที่จะมีประโยชน์ที่สุดค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
การที่เรายื่นให้กับคณะกรรมาธิการเนี่ยก็เพราะว่าเรา ต้องการที่จะรู้ด้วยว่าแนวทางความคิดของข้าราชการที่เสนอกฎหมายเนี่ยเขาเป็นยังไง เพราะว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยเขามีอำนาจที่จะเชิญหน่วยงานราชการเนี่ยมาให้ข้อมูลได้ เราเราก็เลยยื่นทางกรรมาธิการเพื่ออาจจะเชิญหน่วยงานที่ออกกฎหมายฉบับนี้ เพราะว่า เราเห็นว่ากฎหมายนี้ถึงเขาก็ทราบอยู่แล้วว่ามันคงจะเป็นไปได้ยากที่จะผ่าน แต่เขาก็ยังผลักดัน แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ที่ว่าทำให้เขา ผลักดันเรื่องนี้ก็อยากจะได้มาพูดคุยกับเขาก็เลย ถ้ากรรมาธิการท่านเชิญฝั่งของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็อาจจะเชิญเรามารับฟัง เราจะได้เข้าใจว่า
ค่ะ
แนวคิดของเขาเป็นยังไง แล้วเราจะได้ดำเนินงานในขั้นตอนต่อไปอย่างเช่น เรื่องของการแก้
อืม
พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มซึ่งมันเปิดโอกาสให้กับเขามีอำนาจในการออกกฎหมายเนี่ยอย่างแทบจะไม่มีขอบเขต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนตรงนี้
ค่ะ
ให้ได้ ก็คือในการแก้พระราชบัญญัติ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตอนนี้อยู่ในสภา
ก็ ค่ะ กฎหมายที่ดีกฎระเบียบที่ดีนะคะจะต้องมีลักษณะที่ ให้ประชาชนนะคะผู้มีส่วนได้เสียได้มีส่วนร่วมในการในการกำหนดนะคะแล้วก็มีความสิ่งเอ่อ offer ในสิ่งที่เรียกว่าการกำกับดูแลไม่ใช่การจำกัดนะคะหรือการกำจัดออกไปนะคะจะต้องทำสร้างสมดุลอันนี้ก็ยังขอเน้นอีกทีว่าต้องสร้างสมดุลระหว่างนะคะเศรษฐกิจสังคมนะคะให้มีให้เป้าหมายนี้เติบโตไปด้วยกันนะคะการที่เราใช้กฎหมายนะคะข้อความคำเตือนนะคะที่เกินจำเป็นแล้วสร้างความไม่ศิวิไลให้กับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นอาหารเนี่ยนะคะมันไม่ได้ผลสัมฤทธิ์ในการป้องกันการดื่มอย่างเป็นอันตรายอันนี้เรายกตัวอย่างบุหรี่นะคะอาจารย์
อืม อืม
ในตัวอย่างบุหรี่หรือสุรายาสูบเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเลยถึงต้องเปลี่ยนเป็นแพ็กสองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าถ้าออกกฎหมายนะคะคุณจะต้องมีหลักฐานพิสูจน์ว่ามันมีผลสัมฤทธิ์นะคะโดยเฉพาะกฎหมายที่สร้างความเดือดร้อนอย่างกว้างขวางเช่นนี้ขอบคุณค่ะ
อืม